สวัสดีครับผมอิสระ channel ผมสิพาไปเบิ่งคลิปเก่านะครับ ผมถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่ ผมกลับบ้านขอนแก่น ผมก็ไปออกไปหน้า ไปพ้อหมาสองแม่ แม่หนึ่งมันมันสีดำ มันกลนกันแท่หน้าอยู่กับลูกมันบัดนี้ ผมเอาข้าวไปให้มันกิน มื้อที่สองมามันก็พาลูกมันย้ายหนีแล้วหาบ่เห็น แล้วบัดนี้ผมก็สิพาไปเบิ่งคอกนี่ครับ เป็นหมาแม่ด่าง หมาหมาแม่นี่มันมีเจ้าของ แต่แม่ดำที่มันไปน่ะมันบ่มีเจ้าของ บัดนี้แม่แม่ด่างนี่มันอยู่ในคอกไก่ ลูกมันทั้งหมดสี่ตัวผมสิพาไปเบิ่งครับกำลังเป็นตาฮัก
หมาน้อย เห็นแม่มันอยู่บังหัน คอกไก่ใช่ปะ เราไปอยู่ในคอกไก่แล้ววะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้นี่หมาน้อย อ้าว อ้าว อ้าวนอนสบายเลยนอนสัว สี่ตัว หมอนี่ ตัวแม่ตัวเธอบนนี้นอนสบายเลย มาดูดิ มาดูหน่อยเบิ้งเบิ้งเนี่ยเบิ้งเนี่ย แอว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  แอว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  นี่ตัวเถิก มันตัวนี้ นี่ตัวเมีย เฮ้ยตัวนี้ก็ตัวเถิก อืมดูดิไอ้ดำ นี่ตัวแม่ อีกตัวหนึ่ง นะไม่ไม่ต้องไป นี่ตัวแม่ แม่สองผู้สอง แม่มันอยู่นี่แหละ อันนี้หมามีเจ้าของครับ แม่มันบ่ให้ปานใด หมาแม่ดำที่ผมเอาของมันกิน ลูกมันก็รุ่นนี้แหละพี่น้อง กำลังยางได้มือตาเลยนี่ แต่ว่า ถ้าสิพาลูกย่างไป นะ คือไปบ่ได้หรอกผมว่า มันต้องฆ่าไปทีละตัว ลูกมันมีประมาณห้าตัวห้าหกตัวนี่แหละ อันนี้หมามีเจ้าของ ซุปเปอร์เอ็ง จู้จู้จู้ไอ้ มันก็เห่าอย่างวะเห่าอย่างวะ อยากนอนเตะ ฮะ อยากนอนเหรอ แม่มันอยู่ข้างนอก แม่มันบ่ให้ครับ โอ้ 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 อืม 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีหรือเปล่า สบายดีไหม เป็นอย่างไร สบายดีไหม มึง กอดกันอุ้มจุ่มอยู่ ตัวนี้สี สีออกเท่าๆตัวนี้หน่อยก็มู ตัวนี้ตัวถึกครับโอ้โห หลังอานด้วยพี่น้อง เบื้องหลังมันนี่ โอ้ตัวนี้หลังอานตัวนี้ นี่ตัวเดียวว้ายอีหยังวะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ตัวนี้หลังอานครับ หลังอานตัวหนึ่ง เออแปลก มาสี่ตัวหลังอานอีกตัวหนึ่งนี่นี่หลังอาน หลังอาน อืมคือได้หลังอานมาตัวนี้ ตัวนี้หลังอาน โอ้ยวันนี้เห็นยังดอกที่สิห่วงแล้วถอด ไปครับ อันนี้หมาเพิ่นมีเจ้าของ แมวมันบ่ให้เพิ่นเลย เพิ่นให้มันอยู่ในขอกไก่ ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่นใหม่ เดี๋ยวมือเอานมมาให้กิน เห็นแล้วหมาหน่อย คอกนั้นบ่อยู่ ก็อยากให้มันกินหมดน่ะแต่คอกนี้มีเจ้าของบ่บ่มีปัญหาดอก จังไดมันก็ได้กินอิ่มอยู่แล้ว ไปครับ กลับบ้านเรา คลิปนี้ไว้สักนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ